ไทยคุยโว สุวรรณภูมิใช้เวลาตรวจ Thailand Pass ไม่เกิน 30 วินาทีต่อคน ตั้งเป้ารายได้ปีนี้ 1.3 ล้านล้าน แต่วงเล็บตอนตรวจต้นทางก่อนมานี่ใช้เวลาสักกี่นาที <laughs> ก็ตอนตรวจขาเข้าก็คงจะตรวจแค่ QR code ที่ตอนเราหลังจากเราลงเครื่อง แต่ว่าแล้วตอนก่อนขึ้นเครื่องล่ะ เจ้าหน้าที่ที่สนามบินทั้งนั้นใช้เวลาตรวจนานเท่าไหร่ ในที่สุดก็เหมือนจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ลักษณะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันดูเหมือนย้อนยุคนิดนึงยังไงไม่รู้ เพราะก็นึกถึงตอนที่ตอนนี้ท่องเที่ยวอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วตอนที่เราออกมานะ ตอน ปลายเดือนมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเราเข้าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ มันมีความคล้ายๆอย่างนี้แหละ ก็คือเขาก็ให้ตอนนี้สวิสก็ไม่ต้องกรอกอะไรแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขายังให้กรอกอยู่ ก็คือไปตรวจโควิดก่อน แล้วก็ มากรอกแล้วก็ได้ QR code ทันที ไม่ได้ต้องรออะไร แล้วตอนที่เราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่ทางไทยเนี่ยก็ตรวจ นู่นนั่นนี่เอกสาร แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บตม.บอกว่าขอดู QR code ดูแป๊บเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือสวิสก็ไม่ได้ต้องกรอกอะไรแล้วไง ก็เหมือนกับว่าเราก็ยังตามเขาอยู่ step หนึ่ง อันนี้คือไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับ ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีเรื่องของว่าใช้เวลากับกระบวนการสนามบินนาน อันนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันจะยังอยู่บนพื้นฐานของการที่จะยังไม่ยอมเลิกมาตรการ แต่จะพยายามทำให้สะดวกขึ้นเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ปรักปรำเกินไป ถ้าเดือนนี้มีการ ตัดสินใจว่าจะยกเลิก Thailand Pass เนี่ยก็ถือว่าโอเคว่าเขาก็จะขอค่อยๆไปทีละ step อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้ยกเลิก Thailand Pass ก็หมายความว่าเขาจะพยายามให้มีมาตรการพวกนี้ แต่ว่าจะพยายามปรับให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง แล้วก็ข่าวลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีทุกครั้งนะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมมากๆ อย่างเช่นตอนเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย โอ้ก็ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกับถึงขั้นลงทุนไปยืนรอนักท่องเที่ยวเลยนะ เหมือนเปิดตัดริบบิ้นเปิดงานอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โฆษณาครั้งแรกเนี่ยคึกคักมาก คือหมายถึงว่าโฆษณาว่าคึกคักนะ แต่ความเป็นจริงก็คือเดือนนั้นก็คือมีคนเข้ามาหลอมแหลมหมายถึงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วพอมา Test and Go ก็ประมาณนี้เหมือนกัน โอ้เปิดประเทศวันแรกคึกคัก วงเล็บเราเปิดประเทศวันแรกมาตั้งแต่เดือน <laughs> กรกฎาคมแล้วคำว่าเปิดประเทศเนี่ยมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว แล้วเราก็เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบนะครับ ที่เรายกเลิก ทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมก็คือยกเลิกการตรวจขาเข้า ฉะนั้นก็เป็นบรรยากาศความคึกคักวงเล็บในวันที่1อีกอยู่ดี ถ้ามีใครฟังอยู่นะครับได้บังเอิญเข้าไทยมาในวันที่1นี้ หรือเปล่าแล้วก็เป็นผลเป็นยังไงนะครับก็ไหลลื่นรวดเร็วอะไรเหมือนอย่างที่เขาว่าไหม แล้วก็มีท่านทั้งหลายเขาก็ไปตรวจนะครับเหมือนแบบว่า ตรวจแล้วก็ต้องทำให้มันดีหน่อยใช่ไหมติดตามการดำเนินงานของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในการเปิดประเทศวันแรกตามคำสั่งของรัฐมนตรีคมนาคม ก็มาตรวจดูว่ามันไหลลื่นเรียบร้อยไหม โดยการเตรียมความพร้อมทุกขั้นตอนของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้เตรียมรองรับการเดินทางของประชาชนทั้งขาเข้าและขาออกประเทศไทย สำหรับสนามบินสุวรรณภูมิมีการปฏิบัติงานในช่วงที่มีผู้โดยสารจำนวนมากเป็นเที่ยวบินจากประเทศสิงคโปร์โดยจุดที่กังวลว่าอาจจะเกิดปัญหาคอขวดจุดแรกบริเวณจุดตรวจ Thailand Pass ซึ่งท่าอากาศยานได้เตรียมความพร้อมรองรับให้บริการเอาไว้ ตรงจุดตรวจ Thailand Pass เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการถึง 15 เคาน์เตอร์ปรากฏว่าใช้เวลาไม่เกิน 30 วินาทีต่อคนซึ่งผู้โดยสารเที่ยวบินดังกล่าวประมาณ 322 คนใช้เวลาผ่านจุด Thailand Pass ไม่เกิน 20 นาที เดี๋ยวนะ 15 เคาน์เตอร์เนี่ยต่อ 1 gate หรือเปล่าหรือว่าต่อทั้งสนามบินเพราะว่าเครื่องบินลงเครื่องมาเนี่ยก็คือเหมือนกับ ใช้พื้นที่ gate หนึ่งคือ gate ก็คือประตูใช่ไหมล่ะออกจากเครื่องบินมาปุ๊บก็คือเดินผ่านประตูอะไรมาเนี่ยก็คือเจอเจ้าหน้าที่15เคาน์เตอร์ หรือทั้งสนามบินมี15เคาน์เตอร์ ก็300กว่าคนใช้เวลาไม่เกิน20นาทีแล้ว 3,000 คนล่ะ ไม่รู้ว่าคำนวณผิดหรือเขาคำนวณผิด ก็30วินาทีต่อคนก็คือนาทีละ2คน แล้วก็มี15เคาน์เตอร์ก็คือจะต้องเป็นนาทีละ30คนมันก็น่าจะเป็นสักประมาณ11นาทีใช่ไหม322คนแต่นี่ไม่เกิน20นาทีเนี่ย มันจะใช่30วินาทีต่อคนหรือ แล้วก็คำนวณเล่นๆนะครับ ก็ วันหนึ่ง 15,000 คนเข้าที่สุวรรณภูมิเนี่ยน่าจะได้เพราะว่าจากตอนที่เราแค่ยกเลิกการตรวจก่อนบินเนี่ยก็วันหนึ่งเกือบ 12,000 ละแล้วเกิดตอนนี้เลิกตรวจหลังเข้าเนี่ย 15,000 นี่น่าจะเด็กๆเลยนะถ้าสัก 15,000 คนต่อวันแล้วสมมุติมีแค่15เคาน์เตอร์สมมุติ ก็นาทีละ2คนไง15เคาน์เตอร์ก็นาทีละ30คนหารไปใช้เวลา500นาที500นาทีก็ประมาณ8ชั่วโมงครึ่งได้ ก็พอไหวอยู่นะพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าวันละ 15,000 เนี่ย30วันก็ 450,000 นะ จากเดิมสมัยก่อนโควิดเนี่ยประมาณ 2-3 ล้านก็แสดงว่าถ้ายังมี Thailand Pass อยู่เนี่ยก็ถ้าไม่ใช่เพิ่มเคาน์เตอร์ไปอีกเยอะๆก็ ถ้าคนมากกว่านี้ ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อ๋อนี่ไงผู้โดยสารทั้งวันวันนี้ประมาณ 17,000 คนโอ้โหกระโดดเลยนะก็เดือนที่แล้วมันที่ยกเลิกตรวจก่อนมาก็ประมาณ 11,000 กว่าอันนี้กระโดดเป็น 17,000 มีผู้โดยสารไม่ได้ฉีดวัคซีนเพียงแค่11คนเท่านั้น ซึ่งการบริหารขั้นตอนดังกล่าวไม่ได้มีปัญหาใดๆไปรู้ว่าเขาไม่ได้ฉีดเนี่ยคือหมายความว่า11คนนี้ก็คือไปกัก5คืนอยู่ใน AQ หรือเปล่า หรือหมายถึงว่า ข้อมูลจาก Thailand Pass คือคนไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะมีทางเลือกว่าถ้ายอมตรวจก่อนบินไม่เกิน 72 ชั่วโมง แล้วก็มาส่งผลใน Thailand Pass ก็จะไม่ต้องกักตัว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจก่อนบิน ก็จะต้องจองโรงแรม 5 คืน แล้วก็ส่งใน Thailand Pass สำหรับจุดตรวจคนเข้าเมืองได้ประสานงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เพื่อบริหารจัดการผู้โดยสารให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วโดยจัดทำเสากั้นทางเดิน Snake Line เพื่อจัดระเบียบไม่ให้เกิดความแออัดของผู้โดยสารขณะรอรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์เพื่อบริหารจัดการให้บริการซึ่งพบว่าสามารถรองรับผู้โดยสารและให้บริการได้รวดเร็วขึ้นสำหรับจุดสัมภาระไม่พบปัญหาในการให้บริการ แต่ดูจากคำพูด wording พวกนี้แล้วเหมือนกับ มาตรวจอันนี้เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยอันนี้ไม่พบปัญหาเหมือนกึ่งรายงานเจ้านายยังไงไม่รู้นะ นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ ขอความร่วมมือไปยังสายการบินต่างๆให้ลูกเรือช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจเช็คเอกสารที่จำเป็นลูกเรือก็หมายถึงที่อยู่บนเครื่องบินนะไม่ใช่ว่าก่อนที่ตรวจเอกสารก่อนขึ้นเครื่องบิน ก็ให้ช่วยเช็คเอกสารที่ต้องใช้ในการผ่านเข้าเมืองให้เรียบร้อยตั้งแต่อยู่บนเครื่องทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความแออัดในกระบวนการเอกสารภายในท่าอากาศยาน ใครที่มาวันนี้บ้างเขาให้กรอกไอ้นี่ไหมตม.6อ่ะเพราะว่าเคยได้ยินจากข่าวอื่นเหมือนเขาให้กรอกเพื่อที่โดยเฉพาะพวกที่อยู่อะไรเพื่อที่จะได้ใช้ในการติดตามตัวได้เนี่ยอย่างเช่นเวลาเราลงยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่ได้ให้เขาก็ตั้งนานแล้วแหละเขาก็ไม่ได้ให้กรอกอะไรใช่ไหม ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะแต่อันนี้คือไม่รู้เรางัดกลับมาให้กรอกไหมเพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าจะเลิกตั้งนานแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วเรื่องใบตม.6 ขาเข้า แล้วก็มาต่อที่ข่าวที่2นะครับเปิดประเทศทุกด่านต่อเราเที่ยวด้วยกันดันเป้า 1.3 ล้านล้าน เราเที่ยวด้วยกันก็คือโปรโมชั่นสำหรับให้คนในประเทศได้เที่ยวใช่ไหม แสดงว่ารายได้ 1.3 ล้านล้านน่าจะรวมการเที่ยวในประเทศไปด้วย ก็หลังจากที่ปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องตรวจ PCR และ ATK วงเล็บ ATK เป็นแค่คำแนะนำให้ตรวจระหว่างพำนัก สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์พบว่ามาตรการดังกล่าวได้สร้างความคึกคักให้ทุกส่วนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยอย่างมาก เดี๋ยวคึกคักคือความหวังใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งเปิดยังไม่ได้เพิ่งจะเข้ามาวันแรกเอง แต่ก็น่าแปลกนะ ก๊อฟก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่าเดือนเมษาเนี่ยพอเราเลิกตรวจก่อนบินเนี่ยจำนวนคนเพิ่มเป็นประมาณ 11,000 ถึง 12,000 แล้วพอเราเลิก Test and Go เนี่ยจำนวนเพิ่มเป็น 17,000 ตามข่าวเมื่อกี้เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 50% ฉะนั้นเดือนหนึ่งก็น่าจะไม่ถึง 500,000 ก็กลายเป็นว่ายังน้อยอยู่ดีนะเพราะจากเดิมเดือนละ3ล้านนะ ก็ปีทั้งปีมัน40ล้านใช่ไหมหาร12ก็3ล้านกว่านะ ก็ตรงนี้ก็มาจับตาดูว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่นะครับแต่จากวันแรกที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ยกลับยังไม่ได้คือก็เยอะขึ้นน่ะแต่ไม่ได้เยอะเท่าที่คิด และประสานเสียงในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเลิกเงื่อนไขเข้าประเทศทั้งหมดเพราะเลิกไปแล้วคนก็จะมาน้อย <laughs> มันเป็นหมดหน้าท่องเที่ยวแล้ว <laughs> นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดงั้นหรือ ไม่ใช่ไปเลิกเอาก่อนที่ สักมีนาเพื่อให้คนมาทันสงกรานต์งั้นหรือ เพราะว่าดีที่สุดเพราะประเทศอื่นๆทยอยปลดล็อกไปหมดแล้วขณะที่จำนวนผู้ฉีดวัคซีนในประเทศก็เพิ่มสูงขึ้นที่สำคัญยังเป็นแนวทางให้ประเทศไทยสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างชัดเจนและเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศที่ดีที่สุดอีกด้วยนอกจากนี้ยังเสนอให้รัฐบาลยกเลิก Thailand Pass ซึ่งเป็นระบบลงทะเบียนเข้าประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยได้ง่ายขึ้น ตัว Thailand Pass นี่แหละคือเรียกว่าเจอต่อเลยนะครับ พอมาถึง Thailand Pass เพราะว่าอันอื่นอ่ะอื่นๆมันก็เกี่ยวกับอื่นๆไงจองโรงแรมตรวจโควิดอะไรนั่นคือ Test and Go นั่นมันเกี่ยวกับโรงแรมกับโรงพยาบาลไง ฉะนั้นแต่ Thailand Pass เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ นั่นแหละพวกเขาเองนั่นแหละ <laughs> ฉะนั้นเขาจะยอมหรือ โดยเฉพาะว่าถ้าคนเข้าเยอะแบบก้าวกระโดดเนี่ยเขาก็จะเขามีอันนึงเขาพูดไงไว้ไงเนี่ยเราปรับให้ง่ายขึ้นตั้งเยอะแล้วนะ ปรับให้ง่ายขึ้นก็คือไม่ต้องจองโรงแรมไม่ต้องตรวจขาเข้าแล้วไงแล้วก็การกรอกก็ง่ายขึ้นแถมเรายังการันตีด้วยนะในหน้าแรก Thailand Pass ก็บอกไว้ว่าไม่เกิน48ชั่วโมงก็จะได้ QR code แน่นอนเนี่ยทั้งเร็วทั้งไม่ต้องจองโรงแรมแค่กรอกใช่ไหมก็มันง่ายขึ้นแล้วไงแล้วมีเหตุผลอะไรจะต้องเลิกล่ะ ก็ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมเสนอให้สบคเสนอในเดือนนี้แหละเพื่อให้ยกเลิก Thailand Pass ตั้งแต่1มิถุนาเป็นต้นไป อ้าวแล้วยกเลิกแล้วจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศแสดงวัคซีนพาสปอร์ตและกรอกข้อมูลการรับวัคซีนลงเนี่ยนี่ไงเนี่ยที่พูดถึงตอนแรกกรอกข้อมูลการรับวัคซีนลงในแบบรายงานบันทึกข้อมูลเข้าออกราชอาณาจักรหรือตม.6 คือเราเชิงว่า เราแค่ต้องการไว้เป็น record เฉยๆอะ ถามจริงๆว่าฉีดมาเนี่ยให้กรอกไปว่าฉีดอะไรเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรล่ะ ก็คือเราแค่ต้องการรู้ว่าเขาฉีดครบไม่ครบก็แค่นั้นเองถูกไหม ฉะนั้นถ้าให้กรอกลงไอ้ใบตม.6 ซึ่งส่วนใหญ่จะแจกบนเครื่องบินเนี่ยแสดงว่าแค่เก็บเอาไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก แล้วก็หัวข้อข่าวก็ยังพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้มาถึงเฟส 5แต่ถามว่าเฟส 5เนี่ยเป็นเพราะว่าได้รับการตอบรับดีมากงั้นหรือเปล่าเขาบอกว่า เอาในนี้ไม่ได้พูดถึงเราเที่ยวด้วยกันก็คือเชิงว่า เหมือนกับ ตั้งมาว่าจะให้เท่าไหร่แล้วก็ใช้ไม่หมดก็ยังต้องกลับมาต่อเป็นแล้วบอกว่าเฟสอะไรเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเปิดเป็นรอบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดตลอดก็ไม่ได้ก็คือต้องเป็นรอบจะได้ดูเหมือนพิเศษหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังเตรียมต่อมาตรการทัวร์เที่ยวไทยที่ผ่านมาโครงการดังกล่าวยังใช้สิทธิ์ไปแค่ 50,000 สิทธิ์จากจำนวนทั้งหมด 200,000 สิทธิ์ แล้วก็ตามหัวข้อนะครับดันรายได้ท่องเที่ยวทั้งปี 1.3 ล้านล้านอันนี้มันเกือบครึ่งของเดิมเลยนะ อันนี้บอกว่าการกระตุ้นการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นททท.โฟกัสนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกาตะวันออกกลางอินเดียรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนที่อาจเดินทางเข้ามาแบบกรุ๊ปทัวร์ในช่วงปลายปีนี้ คาดว่าปี 65 เนี่ยจะมีต่างชาติเข้าประเทศไทยประมาณ 7-10 ล้านคน จากเดิม 5-15 ล้านคนอ๋อเป้าเหวี่ยงมาก 5-15 ล้านเลยนะ กระทรวงท่องเที่ยวย้ำว่ากระทรวงมีความพยายามในการเสนอขอปรับลดมาตรการ การเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยภาคการท่องเที่ยวที่จะฟื้นตัวเร็วขึ้นในช่วง 7-8 เดือนข้างหน้า สรุปว่าการเข้าประเทศไทยณตอนนี้ก็คือจะเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับติดอยู่แค่เรื่องของ Thailand Pass เท่านั้นเองแล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะช้าหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในนี้เขาก็พูดอยู่ว่าใช้เวลาตรวจเอกสารไม่เกินคนละ30วินาทีแต่แค่เราไม่รู้ว่า15เคาน์เตอร์นั้นคือต่อ1สนามบินหรือว่าต่อ1 gate เท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้วคงจะดีขึ้นกว่าเดิม ครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือว่าใครที่เข้ามาวันแรกนี้เลยแล้วบรรยากาศเป็นยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ